เอออันนี้ละเพิ่นว่าสิงหาคมกะไกลปุ่นกันยายนกะมาต่อเดือนสิบเอ็ดสีมอมอออกพรรษากะไกลแล้วคนกะหาวซืนเซลขันเฮ็ดหน้าไว้แล้วเขาเขียวกองอยู่ในนาปูปลาผืนนำคันแท้ลอแจจนเกียงนกจิบเฟืองมันห้องอยู่หัวหน้าเขาดอทอกนกกระแดกระแดเต้าง้อยโกกเขาจอปึงปลาลอหัวหน้าปลาพ่วมขอนค้อนสวิงไปเบิงเนลอกคันแท้ดอกหญ้าท่วมโกกเขาเกือบบ่เห็นนกกระเต็นสีมันแหล่บินแซ่แซ่อยู่ลอทงหญ้าขี้กากพวมปงกำลังออกดอกกุ่มเหลืองกว่าอยู่ทั่วนา พอใหญ่สาเสียงเล่าหายอยู่หัวหน้าเลาะเบิงทงคนเอาปลามายำเขาเจนี่เจ้ามุนมีแม่ใหญ่สีเล่าทำศอกขอดอเหลืองพ่อเกี่ยวไปฝูงเขาใหญ่มันพอเอาแล้วบ่นอเท่าเจ้าเลาะหน้าปูปลาขอนอยู่หัวหน้าเจ้าเบิงบ่มันพอเอาแล้วบ่หือเจ้าสีบ่เห็น